สวัสดีครับ ผมจากช่องคุงชายแจ็ค Channel นะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า CBR 500R ปี 2022 กันครับ แต่จะเป็นรีวิวของแต่งนะครับ ตัวรถหลายช่องทำไปแล้ว เริ่มต้นด้วยชิวหน้าครับผม ตัวนี้เป็นชิวหน้าสี smoke นะครับ ตัวนี้สั่ง Shopee น่าจะประมาณ 650 บาท แล้วก็ชิ้นที่ 2 ครับ เป็นการ์ดหม้อน้ำครับผม ตรงรุ่นเลย ตัวนี้ 550 Shopee เหมือนกัน ชิ้นที่ 3 ครับผม จะเป็นฝาถังน้ำมัน ตัวนี้เบิกศูนย์นะครับ เป็นของ H2C รู้สึกจะ 350 บาท ชิ้นที่ 4 ครับ ตัวนี้จะเป็นกันรอยถังครับ ตัวนี้ก็เบิกศูนย์เหมือนกัน H2C เหมือนกัน ตัวนี้ก็รู้สึกจะ 300 กว่าบาทเหมือนกัน ชิ้นต่อไปครับ จะเป็นท้ายสั้นพับได้ อันนี้ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม ตัวนี้ Shopee เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้แม่เหล็กจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องไปโมเพิ่มตัวแม่เหล็กหน่อยหนึ่ง ตัวนี้รู้สึกจะราคาประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อ ExCALIBUR อันนี้เพิ่งจัดมาเลย ตัวนี้จะเป็น Slip On นะครับ ท่อคาร์บอนเป็น 2.5 นิ้ว สวยๆเลย นี่รถยังไม่ถึง1,000 โลเลยครับ ยังไม่ได้เช็คระยะแรกเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบเดินเบาก่อนนะครับ เสียงทุ้มๆ แน่นๆเลย โอเค เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านจะด่าเอา <laughs> โอเคครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คุงชายแจ็ค ขอบคุณครับผม